ปฏิบัติการพลิกชีวิต Money Makeover สนับสนุนโดยกองทุน บี ซีเนีย การลงทุนเพื่อความต่อเนื่องของทุกความสุข กองทุนบัวหลวง ศูนย์ สอง หก เจ็ด สี่ หก สี่ แปด แปด กด แปด ลงทุนในกองทุนรวม โทร ศูนย์ สอง หก ห้า เจ็ด ห้า เจ็ด ห้า เจ็ด บลจ.กรุงศรี เรื่องเงิน เรื่องง่าย บลจ.ทหารไทย คู่ชีวิตการลงทุน โทร หนึ่งเจ็ดสองห้า วางแผนการเงิน วางแผนชีวิต วางแผนอย่างมั่นใจ กับนักวางแผนการเงิน ซี เอฟ พี ธนาคาร ซี ไอ เอ็ม บี ไทย จำกัดมหาชน ศูนย์ สอง หก สอง หก เจ็ด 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 บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน The Circle of Happiness
เวลาลงทุนความสำเร็จที่ได้รับต่อเนื่องและนานพอคือสิ่งสำคัญ กองทุนบัวหลวงมีความสำเร็จตลอด ยี่สิบสาม ปีที่ผ่านมา ล่าสุดกับ หก รางวัลกองทุนรวมยอดเยี่ยมได้แก่ บัวแก้ว บัวแก้ว สอง บัวหลวงตราสารทุน อาร์ เอ็ม เอฟ บัวหลวง แอล ที เอฟ บัวหลวง แอล ที เอฟ เจ็ดสิบห้า จากการเงินธนาคาร และบัวหลวงตราสารหนี้ อาร์ เอ็ม เอฟ จาก Morningstar Thailand ธนาคารกรุงเทพโทร หนึ่งสามสามสาม กองทุนบัวหลวงโทร ศูนย์ สอง หก เจ็ด สี่ หก สี่ แปด แปด กด แปด การลงทุนมีความเสี่ยงผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลคู่มือภาษีก่อนการตัดสินใจลงทุน ผลการดำเนินงานในอดีตไม่ได้ยืนยันถึงผลการดำเนินงานในอนาคต
ปฏิบัติการพลิกชีวิต Money Makeover
กลับมาคุยกันต่อนะคะ Money Makeover ค่ะ คุณรัชพลเหล่าวานิชดิฉันสลีนาผู้เอี่ยมวันนี้วันหวยออกนะ สิบหก กันยายนนะคะ
ครับ
สวัสดีค่ะ คุณรัชพล
สวัสดีครับ
พูดถึงหวยหวยเดี๋ยวก็จะเป็นเรื่องหวย
เดิมเดิมเดิมว่าจะ
เออเมื่อใช
ติดภาร่กิจพอดีเสร็จเร็วเลยรีบมานะครับ
แต่ใจจริงๆค่ะ <laughs> มาดูการลงทุนเนาะ ตอนนี้ หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบจุดเจ็ดแปด จุดนะคะ ขยับบวกอยู่ หนึ่งจุดหกหก จุดก็คิดเป็น ศูนย์จุดหนึ่งหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะคะ มูลค่าการซื้อขายในเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบสองนาทีอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อยหกสิบเอ็ด ล้านบาทค่ะ สิบ อันดับหลักทรัพย์ที่มีมูลค่าการซื้อขายสูงที่สุดนะคะ True ค่ะ ตอนนี้ สิบสองบาทหกสิบ นะคะ บวกไป สามสิบ สตางค์ ซี เค Power ยี่สิบ บาทยี่สิบ ขึ้นมาบาทสิบ สตางค์ค่ะ ชอการช่างนะคะ ยี่สิบแปด บาทยี่สิบห้า บวกไป ยี่สิบห้า สตางค์ อิตาเลียนไทยไม่ขยับอยู่ที่ หก บาทสิบ สตางค์ Grand Asset นะคะ สองบาทยี่สิบหก ขึ้นมา สิบแปด สตางค์ค่ะ อี โฟร์ แอล ยังอยู่ที่เดิมที่บาทเก้าสิบสาม พี ที ที Global หกสิบเอ็ด บาทเจ็ดสิบห้า ลงไป เจ็ดสิบห้า สตางค์ Demco ค่ะ สิบเจ็ด บาทสิบ นะคะ ตอนนี้บวกไป สามสิบ สตางค์ พี ซี เอ ค่ะ ขึ้นมา เก้าสิบ สตางค์อยู่ที่ หก บาทห้า สตางค์ แล้วก็เพิ่มสินนะคะ ตอนนี้ สามบาทเจ็ดสิบสอง บวกไป สิบแปด สตางค์ ขณะที่เงินบาทก็เมื่อเช้าเปิด สามสิบสอง บาทยี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ด สตางค์นะคะ
อืมอ้าววันนี้เดี๋ยวคุยกับทางอาจารย์จากสถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์นิด้านะฮะเป็น จากคณะสถิติประยุกต์นะฮะดรอานนท์ศักดิ์วรวิทย์ก็เมื่อกี้ที่คุณพูดเนี่ย
เรื่องหวย
เล่นหวยนี่แหละมีสิทธิ์รวยสักแค่ไหนจำได้งั้นมีเราเคยพูดไปทีที่มี
ไม่นานนี้เอง ซื้อตั้งห้า
เป็นเป็นที่ปทุมอ่ะเทศบาลสักแห่งนึง
เออ อืม
ซื้อมาสิบปีเออ
ที่เอามาแปะฝาบ้าน เออ
หมดไปเกือบสี่สิบล้าน
อืม
อืมไม่ได้อะไรเลยเอ๊ะหมดไปสี่ล้านใช่ไหมสี่สิบล้าน
ค่ะ ติดลบอยู่นะคะ
อืม
แล้วก็เดี๋ยวช่วงหน้าเราจะได้มาคุยกันว่าเล่นหวยนี่มีสิทธิ์รวยสักแค่ไหนสักครู่เดียวค่ะ
ปฏิบัติการพลิกชีวิต Money Makeover สนับสนุนโดยกองทุน บี ซี เนีย การลงทุนเพื่อความต่อเนื่องของทุกความสุข กองทุนบัวหลวง ศูนย์ สองหกเจ็ดสี่ หกสี่แปดแปด กด แปด ลงทุนในกองทุนรวม โทร ศูนย์ สองหกห้าเจ็ด ห้าเจ็ดห้าเจ็ด บลจ.กรุงศรี เรื่องเงิน เรื่องง่าย บลจ.ทหารไทย คู่ชีวิตการลงทุน โทร หนึ่งเจ็ดสองห้า วางแผนการเงิน วางแผนชีวิต วางแผนอย่างมั่นใจ กับนักวางแผนการเงิน ซี เอฟ พี ธนาคาร ซี ไอ เอ็ม บี ไทย จำกัดมหาชน ศูนย์ สองหกสองหก เจ็ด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  บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน The Circle of Happiness
เวลาลงทุนความสำเร็จที่ได้รับต่อเนื่องและนานพอคือสิ่งสำคัญกองทุนบัวหลวงมีความสำเร็จตลอด ยี่สิบสาม ปีที่ผ่านมาล่าสุดกับ หก รางวัลกองทุนรวมยอดเยี่ยมได้แก่บัวแก้วบัวแก้วสองบัวหลวงตราสารทุน อาร์ เอ็ม เอฟ บัวหลวง แอล ที เอฟ บัวหลวง แอล ที เอฟ เจ็ดสิบห้า จากการเงินธนาคารและบัวหลวงตราสารหนี้ อาร์ เอ็ม เอฟ จาก Morningstar Thailand ธนาคารกรุงเทพโทร หนึ่งสามสามสาม กองทุนบัวหลวงโทร ศูนย์ สอง หก เจ็ด สี่ หก สี่ แปด แปด กด แปด การลงทุนมีความเสี่ยงผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลคู่มือภาษีก่อนการตัดสินใจลงทุนผลการดำเนินงานในอดีตไม่ได้ยืนยันถึงผลการดำเนินงานในอนาคต
บลจ.กรุงศรีได้รับรางวัลจาก Morningstar และ Money and Wealth ต่อเนื่องกัน ห้า ปี สูงสุดเป็นอันดับหนึ่งรวม เก้า รางวัล รางวัลจาก Morningstar
กองทุนตราสารหนี้ระยะกลางและยาวยอดเยี่ยมปี ห้าเจ็ด ปี ห้าหก และปี ห้าสอง กองทุนหุ้นขนาดใหญ่ยอดเยี่ยมปี ห้าห้า กองทุนหุ้นขนาดกลางและเล็กยอดเยี่ยมปี ห้าห้า และปี ห้าสาม
รางวัลจาก Morningstar และ Money and Wealth
แอล ที เอฟ ยอดเยี่ยมปี ห้าห้า และปี ห้าสาม อาร์ เอ็ม เอฟ ประเภทตราสารแห่งทุนยอดเยี่ยมปี ห้าสาม
ลงทุนอย่างมั่นใจเลือกบลจ.กรุงศรีโทร ศูนย์ สอง หก ห้า เจ็ด ห้า เจ็ด ห้า เจ็ด หรือสาขาธนาคารกรุงศรีผลการดำเนินงานในอดีตของกองทุนรวมไม่ได้เป็นสิ่งยืนยันถึงผลการดำเนินงานในอนาคตรางวัลดังกล่าวไม่มีความเกี่ยวข้องกับการจัดอันดับของสมาคมจัดการลงทุนแต่อย่างใดการลงทุนมีความเสี่ยงผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลและคู่มือภาษีก่อนตัดสินใจลงทุน
ปฏิบัติการพลิกชีวิต Money Makeover
คุณฟังคะช่วงนี้เราเรียนเชิญดรอานนท์ศักดิ์วรวิทย์นะคะ อาจารย์จากคณะสถิติประยุกต์สถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์หรือนิด้ามาคุยกันค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์อานนท์คะ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ อาจารย์มาคุยกันวันหวยออกเลยนะฮะ
สิบหกเลยพอดี พอดีเดี้ยเลยค่ะอาจารย์
ครับ
อืม
ครับ
เอาคำถามง่ายๆนะคนไทยเนี่ยมันหวยกับสลากกินแบ่งรัฐบาลเนี่ยมันพัวพันกันอย่างสร้างสรรค์มากเลยนะเพราะหวยก็พึ่งเลขของสลาก
ครับ
อืม ค่ะ
หวยกับสลากมันเลยไปด้วยกันจนบางทีคนแยกไม่ออกอ่ะอืม
ครับ
อาจารย์เอาความแตกต่างมันยังไงเออ
เอ่อเรื่องสลากกินแบ่งเนี่ยนะครับมันก็มีมานานนะครับเสร็จแล้วก็
อืม
เอ่อเป็นการหารายได้ของรัฐบาลก็ของสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ
ครับ
แต่ก็มี เจ้ามือหวยเถื่อนคนซึ่งเป็นเอกชน
อืม
มาทำตั้งตัวเป็นเจ้ามือหวยแข่งกับสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลโดยเป็นการกระทำที่ผิดกฎหมายนะครับก็เรียกว่าหวยนะฮะ
อืม
ก็ คนไทยก็เล่นทั้งที่
เล่นมาทั้งคู่เลย
บนดินและใต้ดินทั้งคู่นะครับ
อืม ฮะจริงๆแล้วความเสี่ยงมันแตกต่างกันยังไงอ่าบางคนอาจจะมี feel เหมือนกับว่าซื้อสลากกินแบ่งนี่มัน มันต้องใช้เม็ดเงินเยอะหน่อย
อ่าฮะอ่าฮะครับ
แต่ว่าเล่นหวยอาจจะถูกลงแล้วมีติดได้นะหลังๆอะไรเงี้ย
คืออย่างนี้นะครับ อ่าทั้งหมดทั้งปวงนะครับก่อนอื่นต้องเข้าใจก่อนว่าคนซึ่งจะเป็นเจ้ามือเนี่ยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลหรือว่าเจ้ามือหวยเถื่อนก็ตามเนี่ย
อืม
เขาเข้าใจวิชาทฤษฎีความน่าจะเป็นเอาพวกนี้มาคำนวณว่า
อืมอืม
สุดท้ายแล้วเนี่ย ผลตอบแทนที่คนจะได้รับเนี่ยมันจะเป็นยังไง
ฮะ
จากคนเล่นหวยแล้วทุกครั้งที่เขาออกแบบมาเนี่ยเขาก็จะต้องออกแบบให้มันติดลบออกแบบให้มันติดลบก็คือว่าคนเล่นเนี่ยจะต้องขาดทุนเพื่อที่เขาจะได้กำไรนึกออกไหมฮะ
อืม อืม
อืม
คราวนี้สำนักงานสลากกินแบ่งเนี่ยเขาก็คำนวณตรงนี้ออกมานะฮะ
อืม
แล้วก็โดยเฉลี่ยเนี่ยนะครับถ้าตอนนี้เราซื้อสลากกินแบ่งเนี่ยใบหนึ่งห้าสิบบาท
อืมคู่ละร้อยอ่ะ
จริงๆราคาหน้าป้ายมันสี่สิบคู่ละแปดสิบแต่ขายจริงมันก็ร้อยหนึ่งนะฮะ
อืม อืมฮึ
ยังจัดระเบียบไม่ได้อย่างที่ควรจะจัดนะครับ
ครับ
แต่ว่าถ้าเราซื้อมาในราคาเอ่อ หนึ่งบาทสมมุตินะฮะเรามีโอกาสที่จะ เสียเงินเนี่ย เอ่อ แน่ๆเลยนะฮะประมาณเอ่อ เก้าสิบแปดจุดห้าแปดเปอร์เซ็นต์ นะฮะ
อันอันนี้หมายถึงสลากกินแบ่งใช่ไหม
สลากกินแบ่งรัฐบาลนะ
เก้าสิบแปดจุด
ห้าแปดเปอร์เซ็นต์
ห้าแปดเปอร์เซ็นต์อันนี้จากอะไรก็เรียก popular เขาเรียกอะไรนะ
จาก
ความน่าจะเป็น
ผมก็ลืมไปแล้วความน่าจะเป็น
ความน่าจะเป็น
ความน่าจะเป็น
อ่า
แล้วโอกาสที่เราจะถูกรางวัลของสลากกินแบ่งรัฐบาลเนี่ยมีแค่ หนึ่งจุดสี่หนึ่งเปอร์เซ็นต์
อืม
อืม
แล้วผลตอบแทนโดยเฉลี่ยเนี่ยนะครับถ้าเราลงทุนไปห้าสิบบาทเนี่ยนะครับ โอกาสที่เราอะไรฮะผลตอบแทนที่เราจะขาดทุนโดยเฉลี่ยเนี่ยคือขาดทุนประมาณยี่สิบหกบาทยี่สิบเก้าสตางค์นะ
อืม
แปลว่าไม่ว่าเราจะซื้อเยอะซื้อน้อยยังไงเนี่ยนะฮะโดยระยะยาวๆแล้วเนี่ยนะฮะ มีโอกาสที่เราจะขาดทุนเป็นหลักมากกว่าที่จะได้เงินไม่มีโอกาสที่จะได้เงินเลย
ขาดทุนเท่าไหร่นะฮะยี่สิบหก
นั่นเป็นเหตุให้ ยี่สิบหกบาทยี่สิบเก้าฮะถ้าเราซื้อในราคาห้าสิบ
อ๋อ
นะฮะ
อ๋อฮะ
โดยโดยเราซื้อไปเรื่อยๆเป็นร้อยๆครั้งเนี่ยนะฮะ
อือฮึ
ทุกครั้งเราจะขาดทุนโดยเฉลี่ยยี่สิบหกบาท
อื
ยี่สิบเก้าสตางค์
มอืม
ยี่สิบหกบาทนี่มายังไงคะอาจารย์
เป็นการคำนวณเขาเรียกว่าค่าคาดหวังครับค่าคาดหวังก็คือว่าเอาความน่าจะเป็นที่เราจะถูกหวยนะฮะ
อืม
ค่ะ
ถูกสลากนะฮะคูณกับผลตอบแทนที่เราได้เช่นโอกาสที่เราจะถูกรางวัลที่หนึ่งเนี่ยนะครับมีค่าเท่ากับหนึ่งในล้านนะฮะ
อืม อ๋ออ๋อ
หนึ่งในล้านนะฮะคูณกับรางวัลที่ได้ก็คือสองล้านบาทนะฮะแล้วก็บวกกันทุกรางวัลเนี่ยนะฮะตั้งแต่เลขท้ายสองตัวเลขท้ายสามตัวนะฮะ
อืม
บวกกันแล้วก็บวกกับเงินที่เราเสียคูณกับโอกาสที่เราจะไม่ถูกซึ่งก็คือ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะฮะ
อืม
ออกมาเนี่ยก็คือเอาความน่าจะเป็นทั้งหมดเนี่ยนะฮะคูณกับผลตอบแทนในทุกกรณีแล้วบวกกันออกมานะฮะ
อืม
ได้ค่าออกมาเนี่ยก็จะลบยี่สิบหกบาทเพราะแปลว่าการที่เราเนี่ย
อืม
ลงทุนไปห้าสิบบาทในการซื้อสลากเนี่ยนะฮะ
ขาดทุนครึ่งหนึ่งอะ
พูดง่ายๆก็คือเราขาดทุนแน่ๆฮะ
อืมอืม
ครึ่งครึ่งหนึ่ง
อืม
ไม่ว่าจะกี่ครั้งก็โดยเฉลี่ยแล้วจะขาดทุนประมาณครึ่งหนึ่งของเงินที่เราลงทุน
อืม
อืม
คราวนี้ มันก็แปลว่ายังไงสลากกินแบ่งรัฐบาลเขาก็กำไร ยังไงเราก็ขาดทุน
อืม อืม
นะฮะส่วนหวยใต้ดินเนี่ยนะครับก็ปรากฏว่าเอ่อ
อืม
เขาก็ทำแบบสลากกินแบ่งเหมือนกันก็ผมก็มานั่งคำนวณสิ่งที่เรียกว่าคาดค่าค่าคาดหวังหรือผลตอบแทนเนี่ยนะครับ
ครับ
เอ่อเนื่องจากว่าหวยใต้ดินเนี่ยนะครับมัน คนซื้อเนี่ย ก็ไม่มีความเชื่อถือในเจ้ามือมากนักนะฮะ
อืม
แล้วก็ อะไรฮะเราก็ไม่มั่นใจว่าเจ้ามือหวยใต้ดินเนี่ยจะจ่ายเงินให้เราหรือเปล่านะฮะ
อืม
แล้วก็หวยใต้ดินเนี่ยนะครับก็มีความอันนี้ก็ถือว่าเป็นความเสี่ยงของผู้ซื้อถูกไหมฮะ
มันมันเสี่ยงเสี่ยงด้านอาจจะไม่จ่ายอย่างนั้นใช่ไหมฮะ
เสร็จแล้ว ไม่จ่ายเจ้ามือหนีเจ้ามือเจ๊งก็มีนะฮะหรือสองนะฮะสิ่งที่เจ้ามือหวยใต้ดินทำเสมอก็คือการอั้น
อืม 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 อืม
การอั้นเนี่ยถ้าคนเคยเล่นหวยจะทราบก็คือว่าหากมีเลข
เลขเด็ดเลขเด็ดอ่า
ตัวใด ที่มีการ เก็งไว้ว่าจะล็อกหรือว่าเก็งไว้ว่าจะออกรางวัลอย่างนั้นเนี่ยนะครับ
อืม
เขาก็คนก็จะเฮลาโลไปไปตัวเลขตัวนั้นตัวเดียว
อืม
แล้วถ้า เจ้ามือหวยเนี่ยนะครับรับแทงไม่หมดเนี่ยนะฮะ เขาก็จะมีโอกาสขาดทุนสูงถ้าเกิดเลขนั้นมันออกมา
ถ้าเกิดมันถูกขึ้นมาเพราะว่าอันนี้คือผู้
นะฮะมัน ฮะ
ผู้ซื้อเขาเขา
แห่แทงอืม
อ่าแห่แทง
อ่านะฮะแล้วก็จะทำให้เจ้ามือหวยเนี่ยนะฮะเจ๊งในที่สุดเพราะฉะนั้นเจ้ามือ
อืม
อืม
หวยเนี่ยก็มักจะอั้นหรือไม่รับไม่รับแทงเลขซึ่งมีคนแทงมากๆเป็นการกระจายความเสี่ยงเหมือนเราเล่นหุ้นเราก็
อืม ครับ
กระจาย portfolio ลงทุนหลายๆตัวเจ้ามือหวยเขาก็อาศัยหลักการเดียวกันคือเขาจะอั้นไม่แทง
อืม อืม อืม
นะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็มีความเสี่ยงเพิ่มขึ้นมาสองอย่างละนะ
อ่าฮะเรื่องกฎหมาย
คราวนี้เรามาดูว่าไอ้ค่าคาดหวังหรือผลตอบตอบแทนโดยเฉลี่ยของหวยใต้ดินเนี่ยนะครับ
ครับ
เอาเข้าจริงๆเนี่ย ดีกว่าหวยรัฐบาล
อืม
ดีกว่าสลากกินแบ่งนะฮะ
อืม
คือเจ้ามือก็ยังกำไรแต่ค่าคาดหวังเขาอาจจะไม่โหดร้ายเท่านะฮะเพราะว่า คนซื้อเนี่ยจะต้องรับความเสี่ยงเพิ่มขึ้นอีกสองอย่างก็คือหนึ่งความเสี่ยงจากการไม่ได้รับแทงกับความเสี่ยงที่เจ้ามือจะเบี้ยวไม่จ่ายสตางค์
อืม
แล้วเนื่องจากมันเป็นการกระทำที่ผิดกฎหมายนะฮะเขาก็จะต้องสร้างแรงจูงใจเพื่อให้คนเนี่ยมาซื้อ
อืมอืม อืม
ยกตัวอย่างนะฮะเลขท้ายสามตัวบนเนี่ยนะฮะถ้าเป็นเต็งนะฮะ
อืม
เต็งก็คือว่าต้องออกตรงกันหมดคราวนี้เลขมันก็มีตั้งแต่ศูนย์ศูนย์ศูนย์ถึงเก้าเก้าเก้าถูกไหมครับมีทั้งหมด
อ่าฮะ
หนึ่งพัน ตัวสามตัวบนเนี่ยก็มีอยู่แค่รางวัลเดียวเพราะฉะนั้นโอกาสที่จะถูกก็คือหนึ่ง
อืม
หนึ่งในตัวเลข หนึ่งพัน ตัวเพราะฉะนั้นก็เป็นหนึ่งในพันถูกไหมฮะ
อืม
นะฮะคราวนี้เจ้ามือหวยรัฐบาลเนี่ยหวยรัฐบาลเนี่ยถ้าถูก เลขท้ายสามตัวเนี่ยนะฮะ เอ่อ เอ่อผู้ผิดโทษทีฮะของใต้ดินเนี่ยนะครับเขาจะจ่ายเจ็ดร้อยห้าสิบ หกร้อยห้าสิบ ห้าร้อยห้าสิบต่อหนึ่งบาทอันนี้ก็แล้วแต่กรณีถูกไหมฮะ
อืม อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ค่อนข้างจะจ่ายดีกว่าของรัฐบาลของรัฐบาลเนี่ยนะฮะเอ่อจ่าย
อืม
สองพัน ก็จริงแต่ว่าลงทุนตั้งห้าสิบบาทเนี่ยพอหารแล้วมันก็เหลือสักเอ่อหนึ่งบาทจ่ายสี่สิบเพราะฉะนั้นหวยใต้ดินเนี่ยจ่ายเยอะกว่าเยอะนะฮะ
อืมอืม อืม
ค่าคาดหวังเนี่ยก็จะไม่ติดลบแต่คำถามก็คือว่า เรามันก็ขาดทุนอยู่ดีนะโดยรวมคือว่าถ้าลงทุนในหวยใต้ดินเนี่ยโอกาสที่เราจะได้เนี่ยมันก็ก็ไม่ได้เยอะมันติดลบนะฮะ
คิดคิดออกมามันขาดทุนครึ่งครึ่งเหมือนสลากกินแบ่งแล้ว
ไม่ไม่ถึงครึ่งฮะ
ไม่ถึงนะฮะอืม
ไม่ถึงฮะขาดทุนประมาณยี่สิบห้าสตางค์ต่อหนึ่งบาท อ่าหรือกรณีที่เลวร้ายที่สุดนะฮะก็ขาดทุนประมาณเอ่อสิบสี่ สิบสี่สตางค์นะฮะต่อหนึ่งบาทที่ลงทุนไปนะฮะ แต่ว่าก็ก็ยังขาดทุนนะฮะประมาณยี่สิบห้าสตางค์ถึงสิบห้าสตางค์ประมาณ
อืม
อืม
นี้นะฮะนี่คือตัวสามตัวบนถ้าเต็งนะฮะ
อืม
ค่ะ
อืม
นะฮะ
ค่ะ
อืม
อาจารย์เดี๋ยวพักสักครู่นะคะช่วงหน้ามาคุยกันต่อค่ะ
ครับ
ปฏิบัติการพลิกชีวิต Money Makeover สนับสนุนโดยกองทุน บี ซี เนีย การลงทุนเพื่อความต่อเนื่องของทุกความสุข กองทุนบัวหลวง ศูนย์ สองหกเจ็ดสี่ หกสี่แปดแปด กด แปด ลงทุนในกองทุนรวม โทร ศูนย์ สองหกห้าเจ็ด ห้าเจ็ดห้าเจ็ด บลจ.กรุงศรี เรื่องเงิน เรื่องง่าย บลจ.ทหารไทย คู่ชีวิตการลงทุน โทร หนึ่งเจ็ดสองห้า วางแผนการเงิน วางแผนชีวิต วางแผนอย่างมั่นใจ กับนักวางแผนการเงิน ซี เอฟ พี ธนาคาร ซี ไอ เอ็ม บี ไทย จำกัดมหาชน ศูนย์ สองหกสองหก เจ็ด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  บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน The Circle of Happiness
เวลาลงทุนความสำเร็จที่ได้รับต่อเนื่องและนานพอคือสิ่งสำคัญกองทุนบัวหลวงมีความสำเร็จตลอด ยี่สิบสาม ปีที่ผ่านมาล่าสุดกับ หก รางวัลกองทุนรวมยอดเยี่ยมได้แก่บัวแก้วบัวแก้วสองบัวหลวงตราสารทุน อาร์ เอ็ม เอฟ บัวหลวง แอล ที เอฟ บัวหลวง แอล ที เอฟ เจ็ดสิบห้า จากการเงินธนาคารและบัวหลวงตราสารหนี้ อาร์ เอ็ม เอฟ จาก Morningstar Thailand ธนาคารกรุงเทพโทร หนึ่งสามสามสาม กองทุนบัวหลวงโทร ศูนย์ สอง หก เจ็ด สี่ หก สี่ แปด แปด กด แปด การลงทุนมีความเสี่ยงผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลข้อมูลภาษีก่อนการตัดสินใจลงทุนผลการดำเนินงานในอดีตไม่ได้ยืนยันถึงผลการดำเนินงานในอนาคต
ปฏิบัติการพลิกชีวิต Money Makeover
คุยกันต่อกับอาจารย์อานนท์ศักดิ์วรวิทย์นะคะ อาจารย์ครับคนไทยก็ยังชื่นชมแล้วก็ชื่นชอบการเล่นหวยอยู่ดี ถึงแม้ว่าจะ
ชื่นชมเลยนะ
<laughs> ถึงแม้ว่าจะทราบว่ามันขาดทุนตลอดเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้น
อ่า ใช่ ใช่
หรือมีเทคนิคอะไรที่จะทำให้เราเอาชนะได้บ้างไหมคะ
โอ้ชนะไม่ได้หรอกครับเพราะว่าอะไรฮะเพราะว่าเขาออกแบบมาเพื่อให้กำไรฮะ
ค่ะ
อืม
อืม
ถูกไหมฮะเจ้ามือเขาไม่มีเจ้ามือคนไหนโง่ที่จะออกแบบ
ค่ะ
ให้ตัวเองเสี่ยงใช่ไหมอืมอืมอืม
การพนันมาให้เขาขาดทุนให้ตัวเองเสี่ยง ขนาดสำนักงานสลากกินแบ่งนะครับเขามีประกาศไว้เลยนะผมเข้าไปดูนะฮะเขาบอกว่า ถ้าสลากจำหน่ายไม่หมดเงินรางวัลหนึ่งหนึ่งจะต้องลดลงตามส่วน
อืม
นี่สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลนะเป็นกฎว่าถ้างวดนั้นเขาขายไม่หมดเนี่ย แล้วคนถูกรางวัลสมมติเขาขายไปได้แค่ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์
อืม
นะฮะเขาก็ให้รางวัลที่หนึ่งก็แค่เอาสองล้านคูณ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะ
อืม
คือเจ้ามือเขาขนาดสำนักงานสลากนะพยายามไป save ตัวเองที่สุดทั้งนั้นที่ตัวเองเนี่ยจัดโควต้า
อ้าวแต่ตอนนี้เขาขายแบบเอ่อไม่หมดนี่เขาไม่รับคืนเนี่ย
ไม่รับคืนแต่เขาได้จากเอเย่นไงฮะมีตัวแทนจำหน่ายซึ่งผูกขาดสลากไปแล้วเพราะ
อ๋อ อ๋อ อืมอืม
มันเป็นลักษณะเสือนอนกินธุรกิจผูกขาดนะฮะ
อืมอืมทีนี้ถ้าคนไทยก็ยังติดหวยติดการพนันเออเพราะอะไร
นะฮะ ติดเพราะอะไรใช่ไหมฮะ อืมมันมีหลายสาเหตุนะครับที่คนไทยติดการพนันเนี่ยนะฮะหนึ่งก็คือว่าการเสี่ยงการพนันเนี่ยนะครับมัน เอ่อมันมีโอกาสที่จะถูกหรือได้รางวัลหรือได้ reward เนี่ยนะฮะตามทฤษฎีทางจิตวิทยาเขาเรียกว่าการเสริมแรงนะครับ
อืมฮึ การอะไรนะฮะ
ตอนนี้การ การเสริมแรง
เสริม เสริมแรง
เสริมแรงเสริมแรงก็คือการที่คนเราได้ได้รางวัลแล้วจะทำพฤติกรรมนั้นๆเพิ่มหรือไม่เพิ่มนะนะ
อืม อ่าอ่า
คราวนี้ว่าไอ้การที่เราถูกหวยเนี่ยมันก็เป็นการเสริมแรงทำให้เราเนี่ยอยากจะซื้ออีก เพราะว่า
อ๋ออืม
อืม
คิดว่าเราจะได้แต่ปัญหาก็คือว่าตารางในการเสริมแรงของรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลหรือหวยก็ตามเนี่ยนะฮะ
อืม อืม
มันไม่แน่นอนไม่แน่นอนว่าจะได้เท่าไหร่แล้วก็ไม่แน่นอนว่าจะถูกเมื่อไหร่นะฮะ
อืมอืม
คราวนี้ไอ้ความที่มันไม่แน่นอนทั้งว่าจะได้ปริมาณเงินตอบแทนมาเท่าไหร่แล้วก็ไม่แน่นอนว่า จะได้ รางวัลเมื่อไหร่เนี่ยนะครับทั้งปริมาณเงินและก็เวลาที่จะได้เงินเนี่ย มันทำให้คนเนี่ยไปเกิด addiction นะฮะตัวเสริมแรงตัวเสริมแรงชนิดที่มีผลตอบแทนไม่แน่นอนแล้วก็มีระยะเวลาในการให้ผลตอบแทนไม่แน่นอนเนี่ยนะฮะ
อืม
ในทางจิตวิทยาเขาเรียกว่า accidental reinforcer หรือตัวเสริมแรงแบบอุบัติเหตุ ตัวเสริมแรงแบบนี้นะฮะตารางการเสริมแรงแบบนี้แบบที่หวยทำหรือสลากกินแบ่งทำหรือการพนันทำเนี่ยจะทำให้คนเราเนี่ยดื้อแล้วติดแล้วก็ไม่เลิกสักทีเพราะจะมีความหวังว่าจะชนะจะได้เพราะมันไม่รู้ว่าจะชนะเมื่อไหร่ก็พยายาม
อืม กลายเป็นเรื่องท้าทายเป็นเรื่อง challenge ไปอ่า
ท้าทาย ไม่เลิกเป็นความหวังนะฮะ
อืมอืม
อันนี้ก็ส่วนหนึ่งแล้วนะฮะ
อืม
แล้วอีกส่วนหนึ่งเนี่ยนะฮะการออกแบบเนี่ยนะฮะเขาก็ออกแบบที่ว่า เสียเงินนิดหน่อยแต่ว่าได้เงินเยอะพอคนเราได้เสียเงินนิดหน่อยเนี่ยนะฮะมันมีทฤษฎีซึ่ง
อืม
ทฤษฎีเนี่ยนะฮะมัน ตั้งโดยนักจิตวิทยาชื่อดังนะฮะซึ่งได้รางวัลโนเบลชื่อดานิเอล คาเนแมน
อืม
ดานิเอล คาเนแมนเนี่ยตั้งทฤษฎีมาแล้วอธิบายว่า คนเราเนี่ย เวลาที่เราจะได้เงินเนี่ยเราจะ play safe นะฮะ
อืม
play safe ที่เขาเรียกว่ากำจี้ดีกว่ากำสด
อืม
เหมือนกับเวลาจะจ่ายปันผลเนี่ยนะฮะจ่ายปันผลเป็นเงินสดหรือว่าเอาเก็บไว้เป็นกำไรสะสมดีไหมเนี่ยนะทฤษฎีทางการเงินก็บอก
อืม อืม
bird in the hand ก็คือว่า
เอาสดดีกว่า
เอาเงินสดดีกว่านะฮะพยายาม
อืม
play safe แต่พอได้เสี่ยงไปแล้วเนี่ยนะฮะแล้วยิ่งมันมีตัวอะไรฮะ
เสริมแรงอะไรที่ว่าเนี่ยเหรออืมอืมอืม
เสริมแรงเยอะๆตัวเลขเงินเยอะๆก็ตาโตก็ก็จะยิ่งกล้าเสี่ยง
อืม
มนุษย์เราแปลกคือว่าพออะไรที่อยู่ในฝั่งที่จะได้เนี่ยนะฮะจะระวังได้นิดได้หน่อยโอเค
อืม อืม
แต่พออยู่ฝั่งที่จะเสียเนี่ยนะฮะรู้สึกว่าโอ้โห กล้าเสี่ยงเต็มที่เลยนี่เป็นธรรมชาติของมนุษย์ซึ่ง
อืม
ซึ่งนักจิตวิทยาค้นพบแล้วก็ เอ่อทำให้เราเนี่ยติดพนันมากเพราะพอเราอยู่ในการลงทุนห้าสิบบาทแล้วเราก็รู้สึกว่าโอ้โหเราจะต้อง
อืมอืมอืม
ทุ่มไปกล้าเสี่ยงเข้าไปอีกมันก็ยิ่ง
ไปหาเลขเด็ดกันอุตลุดไปหมดอืม
อืม
หาหนังอุตลุดไปหมดจริงๆนักลงทุนจำนวนมากก็เป็นอย่างนี้นะฮะพอได้นิดๆหน่อยๆก็อะไรฮะแบบเอาละขายเอากำไรนิดนึงแต่พอขาดทุนก็โอ้โห
อืมอืมอืม คือมันต้องพยายามทำให้คนแยกแยะให้ออกระหว่างเรื่องของการพนันเรื่องของไอ zero sum game กับกับเรื่องของการลงทุนใช่ไหมฮะอืมอืมอืม
ครับ ใช่ใช่ฮะ คือคนคนมนุษย์เนี่ยนะฮะ ถ้ามนุษย์มีมีเหตุมีผลเนี่ยนะครับ
อืม
การลงทุนทุกอย่างหรือกระทั่งการซื้อหวยเนี่ยนะฮะ
อืม
มันคำนวณ
มันก็จะซื้อแบบมีเหตุมีผลว่างั้นอืม
โดยหลักสถิติตัวเลขแล้วก็มีเหตุมีผลพยายามที่จะทำให้เกิดประโยชน์สูงสุดผลตอบแทนสูงสุดสร้างความเสี่ยงในระดับหนึ่งแต่พอมันเป็นจิตใจมนุษย์ซึ่ง
อืม
มันไม่ได้ตามทฤษฎีทางคณิตศาสตร์ละมันก็
อืม
เพี้ยนไป
อืม
อ่านะฮะหรืออย่างอืมความน่าจะเป็นที่คนเราจะถูก สลากหรือรางวัลจากการพนันเนี่ยนะครับ
ฮะ
ก็ ไม่ไม่ follow ตามไม่ไม่เป็นไปตาม ที่ควรจะเป็นในทฤษฎี
อืม
คือเขาเรียกว่า subjective probability หรือความน่าจะเป็นตามอัตวิสัยแปลว่า
อืม
ตามที่เราคิดเองว่าเราจะถูกหรือไม่ถูกนะฮะเช่นบอกว่าโอกาสที่จะถูกรางวัลที่หนึ่งของสลากกินแบ่งรัฐบาลเนี่ยคือหนึ่งในล้านแต่แต่เวลาที่เราไปลงทุนแล้วเรามักจะคิดว่ามันมากกว่าหนึ่งในล้านเอ่อเข้าข้างว่าฉันไปได้เหล็กเป็ดมาฉันไป
อืม อ่าฮะ อ๋ออ่าฮะอ่า
อืม
อ่าตอนแรกมันไม่ใช่หนึ่งในล้านแล้วมันจะเป็นอะไรที่
เอออาจารย์แล้วอย่างบางคน
มากกว่าหนึ่งในล้านเยอะเลย
บางคนเนี่ยเราก็เห็นแหละว่าเขาหาเลขเด็ดตลอดเวลาแต่บางคนก็มีทฤษฎีบอกซื้อเลขเดิมตลอดดูซิ เออไออย่างนี้มันจะทำให้พ็อปมันมากขึ้นไหม
เป็น เหมือนเป็นสถิติใช่ไหมคะ
หรือมันก็เท่าเท่าเดิมอ่ะ
อืม
คืออย่างนี้นะครับไอ้การตามเลขหรือไม่ตามเลขเนี่ยนะครับมัน
อ่าฮะ
มันไม่ได้มีผลอะไรเพราะว่าถ้าสลากต่างๆเนี่ยนะครับไม่มีการล็อกแล้วเนี่ยนะครับ
อืม
ตัวเลขต่างๆเนี่ยมันจะออกมาราบเรียบเสมอกันแปลว่าเลขศูนย์ถึงเลขเก้าเนี่ยนะครับ
อื มอืม อืม
ในระยะยาวออก สลากมาเป็นพันๆครั้งเนี่ยก็จะต้องมีความน่าจะเป็นที่ออกกระจายเท่ากันหนึ่งในสิบเท่ากันหมดเพราะเรามีตัวเลขอยู่สิบตัวใช่ไหมฮะ
อืม มันก็ต้องกระจายไปอ่าอืม อืมอืม
เออเพราะฉะนั้นการตามเลขหรือไม่ตามเลขหรือว่า อะไรเนี่ยมันก็ไม่ได้มีผลถ้าตัวเลขนั้นมันเป็นตัวเลขสุ่มจริงๆ
ครับ
ผลการออกสลากเนี่ยยุติธรรมไม่มีการล็อก
อืม
แต่คราวนี้มันก็มีเรื่อง การล็อกเข้ามาอีกซึ่งก็ก็
ครับ อ่าอันนั้นก็ต้องไปดู
ประเทศไทยเราก็เคยมีประวัติศาสตร์เรื่องนี้มาเยอะ
อ่าเข้าใจอ่าฮะอาจารย์เดี๋ยวนี้ผมคำถามสุดท้ายคือตอนนี้เยาวชนคนหนุ่มสาวเนี่ยนะจบการศึกษาหรือแม้แต่ยังเรียนอยู่หรือมาจบการศึกษาเริ่มทำงานเนี่ยเขาก็มองว่าเรื่องของหวยเรื่องของสลากกินแบ่งนี่ มันอาจจะเป็นหนทางหนึ่งที่ทำให้เขาลืมตาอ้าปากได้ไม่เป็นหนี้เป็นสินเนี่ยผมเห็นเล่นหวยกันอุตรุดไปหมดเนี่ยจะแนะนำยังไงอะฮะ
ผมแนะนำว่าไม่ควรจะเล่นเยอะครับ
อืม
คือผมมีความรู้แล้วก็คำนวณไอ้พวกค่าคาดหวังรู้ว่าทั้งหมดเนี่ยเจ้ามือเขารวยอยู่แล้วล่ะไม่งั้นเขาไม่โง่มาหรอก
ครับ อ่า อ่า
แต่ถ้าเราจะเล่นเพื่อความสนุกนิดๆหน่อยๆ
อืม
เอ่อทำให้ชีวิตมีสีสันบ้าง
ถือว่าเสี่ยงโชคอ่าฮะ
อ่า
อ่า
ซื้อถ้าคนมันจะมีโชคซื้อใบเดียวมันก็มีโชคอะฮะ เอ่อถ้ามันจะไม่มีโชคมันก็ไม่มีเอาเก็บเงินไปลงทุนอย่างอื่นจะดีกว่าฮะ
อืม อ่า
อืม
คือ
อ่าฮะ
คือถ้าเกิดว่าเอ่อ คนเล่นจะรวยเนี่ยนะฮะสำนักงานสลากกินแบ่งต้องเจ๊งไปแล้วครับ
อืม
เจ้ามือหวยต้องเจ๊งไปแล้วแต่มันไม่ใช่
อืม อืม
นะฮะซื้อเอาสนุกสนานได้เท่าที่ตัวเองไม่เดือดร้อนนะฮะไม่มีปัญหา
อืม
ค่ะ
นะฮะคนเรามันต้องมี limit นะฮะ
อืม
ค่ะ วันนี้ขอบคุณค่ะอาจารย์อนนท์ค่ะโอกาสหน้าคุยกันนะคะสวัสดีค่ะ
ขอบพระคุณมากครับผม ครับ ครับสวัสดีครับ
ครับ
ดรอนนท์ศักดิ์วรวิทย์นะคะ อาจารย์จากคณะสถิติประยุกต์จากนิด้านะคะ
อืมหลังจากฟังรายการเราเสร็จก็ไปแทงเลขเด็ด <laughs> ต้องออกออกกี่โมงนะหวยเนี่ย
สักจิ้มหนึ่ง จิ้มสักเลข ไปบ่ายอะบ่ายประมาณนั้นนะคะ
บ่ายสองบ่ายสามอะเนาะอืม มันกลายเป็นผมก็เป็นเรื่องที่ผมก็กลุ้มใจมา
ไม่แบบบางคนเขาเอาสถิติมาใช้เลยนะคือ
มันไม่มันไม่
คือเอาสถิติมา เคยเห็นบางคนทำในคอมพิวเตอร์เลยอะ
มันไม่จริงหรอก
เออ อ่ะอย่างอาจารย์ว่าแหละ
อืม
เปอร์เซ็นต์ หนึ่งกว่าๆเท่านั้นเอง
หนึ่งจุดสี่หนึ่ง
อืมที่จะถูก
แล้วก็ทุกครั้งที่คุณซื้อเนี่ยโอกาสขาดทุนคุณเนี่ยครึ่งหนึ่งอ่ะยี่สิบหกจุดสองเก้าอ่ะ
ค่ะ
ต่อหวยใบหนึ่งนะ
ค่ะคิดให้ดี
เอ้ยไม่สลากใบหนึ่งไม่ใช่หวยอืม
ค่ะ ลาไปก่อนสำหรับวันนี้นะคะ พรุ่งนี้พบกัน สวัสดีค่ะ
ปฏิบัติการพลิกชีวิต Money Makeover สนับสนุนโดยกองทุน บี ซี เนีย การลงทุนเพื่อความต่อเนื่องของทุกความสุข กองทุนบัวหลวง ศูนย์ สอง หก เจ็ด สี่ หก สี่ แปด แปด กด แปด ลงทุนในกองทุนรวม โทร ศ นย์ สอง หก ห้า เจ็ด ห้า เจ็ด ห้า เจ็ด บลจกรุงศรีเรื่องเงินเรื่องง่าย บลจทหารไทยคู่ชีวิตการลงทุนโทร หนึ่งเจ็ดสองห้า วางแผนการเงินวางแผนชีวิตวางแผนอย่างมั่นใจกับนักวางแผนการเงิน ซี เอฟ พี ธนาคาร ซี ไอ เอ็ม บี ไทยจำกัดมหาชน ศูนย์ สอง หก สอง หก เจ็ด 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 บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน The Circle of Happiness